ครับพี่น้องครับบรรยากาศหม่องนี้งามงามครับเป็นที่พักอยู่อำเภอเขาวงนะครับ ที่หลังจากสูบปลามาครับพี่น้องครับเออ ก็สิเดินทางกลับแล้วล่ะ นะครับก่อนสิกลับในท้ายบรรยากาศงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อากาศเย็นสบายครับตอนเช้านะครับเพิ่นจัดสวนงามงาม เออ อยู่รีสอร์ท นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับลมว่อยว่อยพี่น้องเอ้ยธรรมชาติหลาย หันใจก็อิ่ม ครับ ถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวสิอ้ายเราฝาก เออ โอ้ กำลังกินข้าวต้มกันยามมื้อเช้าครับ เป็นเรือนไทย งามงาม โอ้ข้าวต้ม
มีปลาตะโกอ๋อนี่นี่
บรรยากาศตอนเช้า <laughs> คือเนาะ ข้าวต้มตอนเช้า
บ่ม่วนให้ บ่ผู้ไทยเด้อ
พ่อครูเพิ่นอยู่ห้องไหนจ้ะ
มันมาสองโมงเช้าบอกเพิ่นแหละ
อ๋อ
บ่รู้นะ ใช่ทอดสดบ่คะ
บอจ้า
เพิ่นมาต่างหากค่ะนะเพิ่นมากับกับยายสอนนี่
วิดีโอวิดีโอ
อ๋อ
แหละก็คือก็คือหมู่เดียวกันแต่ว่า เอออาจารย์เพิ่นมาแล้ว
ได้ไหม อ๋อ ที่นั่งน่ะ นั่งเนาะ
เพราะว่าเต็มแล้วนะ
คล้ายๆข้างบกเนาะ
เราแล้วเพิ่นรู้อยู่แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยป่างามเลย
อ๋อ
งามเนาะพี่น้องเนาะ
เอาแล้วพี่เพิ่นอยู่ไอ้ไอ้ไอ้
ดู ไปสอนอยู่นำพระอาจารย์ละ โอ้งามหลายพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ ปลาคาบส่วนมันนี่ โอ้ย โอ้ยคุณลม แน่นอนแต่ว่า บรรยากาศแต่ว่า ลมวีวีเห็นเนาะ ฝนสิตกห้ามดอกบักม่วงตัวนี้
เดี๋ยวสิเบิดเราว่า
ชมพู่มะเหมี่ยว
เดี๋ยวก็เข้าไปแล้วล่ะ
เนี่ยชมพู่มะเหมี่ยว
อันนี้มีหัวเดียวหัวจุกเดียวบ่จ้ะ
ชมพู่มะเหมี่ยวเพิ่น โอ้ กำลังกินเลยพี่น้องสมัย อ่ะมาเบิ่งรีสอร์ทกันต่อครับผม นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นมุมแบบ จัดกินเลี้ยงก็ได้ นะครับเพิ่นเฮ็ดแบบอยู่หน้า เฮ็ดดีอยู่ครับ นี่ เห็นหมองไอ้คนนั่ง มีควาย โอ้ปั่นงามเติบพี่น้องเลย โตขนาดตัวจริง นะครับ ปั่นควายงามแบบตัวจริงเลย สิได้มาถ่ายรูปตัวนี่ ว้า ว้า เหมือนมีชีวิต เฮ็ดงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นะครับฝีมือครับฝีมือ สุดยอดตัวหนึงก็สิหลายบาทอยู่นี่นี่เนาะ หลายหมื่นอยู่แล้วนี่ครับ เฮ็ดงามครับเฮ็ดงามโอ้ฝีมือ อันนี้อ้ายเพิ่นก็ปลูกมะเขือ อยู่เรือนผู้ไทยนะครับอำเภอเขาวงครับผม บรรยากาศดีดีพี่น้อง เออ ปลูกพริก เออ ดอกอัญชัน หอม เฮียนหน่อยเป็นเวทีหมอลำได้เลยนี่พี่น้อง <laughs> เขาทาเขาทา แล้วก็มาเบิ่งงัวครับอันนี้งัวปัดงามคือกันครับ ขนาดเท่าตัวจริง มีเกวียนมีล้อ งัวเทียมเกวียนเออโอ้งามงาม ปัดในงามอีหลี เออเฮ็ดดีเนาะ ฝีมือฝีมือ สร้างศิลป์สร้างศิลป์ ความความอ่อนช้อยของ น้องนี่เฮ็ดคือครับนี่ มีมีศิลป์ โอ้ย เนี่ยเอิ้นดีแท้ ครับ งามงามงามพี่น้อง อันนี้เรือนผู้ไทย เพิ่นบอกผู้ไทยดิพี่น้องทางนี้ เออ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับทางนู้น ยัง
เออเฮิร์นโฮม มันก็ดูดีเด้ล่ะ จ้าก็ดูดีใส่แล้ว
กินข้าวต้ม
คุณจอยเนาะมาปีนี้มาเป็นปีที่หลัง
มุมหนึ่ง มุมหนึ่งนะครับ เพิ่นจะปลูกต้นทานตะวันไว้พี่น้องครับ ขัดใจขึ้นมางามมันยังแล้วพี่น้องนี่ครับ เป็นมองถ่ายรูปได้สบายเลย อ่าเพิ่นเฮ็ดดีครับเฮ็ดดีเฮ็ดดี นะครับ ไปถ่ายรูปกันต่อครับ ครับป่านนี้รีสอร์ทงามๆครับ พี่น้องไทยพี่น้องในเบิ่งขนาดเป็นบางมุมบางส่วนได้บ่านี่สิให้พี่น้องรู้จักกับเจ้าของนะครับ ใจดีใจดี เออกระบายเพิ่นนะครับ อยู่เรือนไทย
สวัสดีครับ
ครับ ฝากพี่น้องเขาแน่ฮะพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวนะครับ
ครับครับผมก็ฝากแน่เด้อครับเด้อเรือนผู้ไทยรีสอร์ทโฮเทลอยู่ไอ้บ้านโนนสูงอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จะฝาก ไอ้พี่น้องถ้าผ่านมาทางนี้ก็ แวะมาพักนี่แบบสบายๆครับ แบบพี่แบบน้องแบบนั่นอากาศดีครับ
อากาศดีดีค่ะ
จ้าคันสิโทรทางสั่งจองได้อ้าย
ครับ กาศูนย์แปดเก้าแปด หกสองหนึ่งแปดเจ็ดห้าครับ
ครับผม โอ้บรรยากาศดีหลายครับ ขอบคุณครับอ้ายกับเอื้อยเด้อหมู่บ้านนี่ก็ปิ้งปลาดุกไปให้น้องกิน
ครับ
<laughs>
ไก่หมดแดง
อากาศดี
ขอบคุณครับ ไปบัน
อันนี้นี่เอา ไป
อืม
เข้าไป
ครับไอ้
เข้าไป ไปน้องกันก็ไฟ
โอ้หลังนี้ก็งามอ้ายซื้อมาแตะใสคืองามแท้
ซื้อมาจากไอ้เชียงยืนขอนแก่นครับ
ครับพี่น้องมึงเด้อครับ สำเร็จก็โอเคอยู่ เฮากลับมาปู เพิ่นขนมาเพิ่นแยกมาบ่ครับ
แยกมาครับ
<laughs> ผู้ใดจะมาเป็นหลัง
แยกแยกมาสามชิ้น
สามสิ้น
แสดงว่ามันมาประกอบให้
แม่นครับ
เอากับปูพื้นให้เพิ่น
อ่าเขาเขาเทพื้นปูนรองรับไว้
อ๋อเฮาวัดมาแต่พุ่น
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
สวยครับ
ยังไม่ได้แล้วเนาะค่ะ
ยังยังเหลือเหลือไอ้สร้างเขาเฮ็ดห้องน้ำ
อืม
แต่ไฟเขาแล้ว
ประมาณ
สองห้องนอน
อ่าครับ
ห้าแสนตี
ห้าแสนเหรอ
ห้าแสน
ห้าแสนรวมค่าขนส่งไปครับนี่
เรียบร้อยครับ
โอ้รวมเรียบร้อย เบิ่งข้างในครับพี่น้องครับเบิ่งข้างใน
นะ อ๋อมีเคาน์เตอร์ด้วยนะคุณ
อ่า
ฮะ
มีเคาน์เตอร์ด้วย
เนียน
โอ้อันพักร่วมได้แม่นบ่น่ะ
อ่า
สองห้องนอน
ทุกตัว อ่าสองห้องนอนสองห้องนอนจะเป็นสองห้องน้ำ
สองห้องนอน
ฮะ
จะจะกั้นห้องน้ำเป็นสองห้อง
อ๋อ
โอ
จะเฮ็ดห้อง้น้ำคือห้องห้องนอนฝั่งนี้ก็จะเข้าห้องน้ำฝั่งนี้
เหลือแต่ทางในเขา
ห้อง
อ๋อ
มาเฮ็ด
นอนใหญ่ก็จะเข้าหันเนียน
นั่นเหรอของส่วนตัวอ่า
ทางในเขามาเฮ็ดเอา
ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นว่างตู้เย็นแล้วก็ไมโครเวฟ คือสามารถมาเป็นครอบครัวก็สามารถอยู่ประกอบอาหาร
อื
ปิกนิกได้เลย
ครับ
มโอ้พี่ห้องนึงอ่ะ
อ่า
พูดอะ
เออ
มันต้องจัดจัดข้างในดีเนาะ
ปิดไปแล้วเนาะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวผ้าม่านเมื่อเปลืองผ้าม่านนี่แหละบ้านโมเดิร์นนะ
แม่น่ะ
พอกระจกมันหลาย
โอ้กระจกหลายเนาะ
แต่ว่าไม่มันเด้
เออ
ครับ
ขันกระจกร้านมันจะเห็นวิวเด้
เนียนครับ
วิวสวยๆเราจะปิดไว้ทำไม
อ่า
เออ
นั่นไง <laughs> เพราะว่าเป็นคนมาที่บ้าน
ไป
ครับ
เอาวิวนี่แล้วนี่นะ
เนาะ ป้า
วิวภูเขานี่งามไหล
นี่แม่ รอบๆเดี๋ยวธรรมชาติ
เออนี่ก็งาม
อืม
ป้าแสดงว่า
ล้อมรอบล้อมรอบ
ถมถมนี่สูงมากเลยเนาะ แม่นว่า
อืมผมจริงๆมันอยู่ประมาณ
หรือสูงอยู่แล้ว
ตัวนั้นเขาจะขุดลงครับเขาจะเอาเอาเขาจะเอาดินไปสร้างไอ้ลำพะยังเห็นไหม
เอาเหรอ โอ้
โอ
ก็ว่าเป็นอย่างคือป้า
้
ก็แต่ก่อนมันก็เสมอกัน
ด
ก็เป็นความโชคดีของน้ำตัวนี้
เนียน
เออ
อ่า
เขาจะขุดเอาดินตรงนี้ไปไปเฮ็ดไอ้ขั้นไอ้ลำพะยังนั่นล่ะ
คน คนโชคดีเห็นเนาะ
ครับ
อืม
บางอย่างไม่ได้ตั้งใจสิโชคดีเลย
บ่บ่
<laughs> มันเอื้อมันเอื้อ
อันนั้นนู่นอันนู้นไปอีกบ้านหลังนึงเพิ่นก็เจ้าบอกกันนั่นน่ะ
เออ
แม่นครับของเขาเจ้าอะนะ
อันนั้นก็ส่วนตัวดีดีเนาะ
อ่า
โอ้แต่อันนี้มันไกลกว่า
ครับ
โอ้พี่น้อง ขันไปมากอย่าลืมมาแวะเด้อพี่น้องเด้อจัดสรรงานประชุม
สุดยอดเลยค่ะสวยงาม
กินเลี้ยง
ถ้าถ้าแถวนี้ก็คงจะตรงที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
สวยงามสวยงาม
เดือนไทย เอาละครับพี่น้องขอบคุณเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามมา เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพอยังจังว่ากันไป นะครับ ถ่ายไปเรื่อยนะครับ ฮะ
อืม
ยังมาเลย โอ
โอ้ยหนักห้นักหนัก
แค่ยังล่ะนะ
หาบหาบของไปขาย
หาของมาขาย
เออ
ขายยังล่ะอาหารว่าง คือคือเอาไปส่งเพิ่นเด้อนะ อ่าสิถ่ายรูปให้
นะ
เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
ทานตะวันสี
อันตะ
สีเหลืองฮะ
มันสียังคือเอิ้นนี่
สีแดง
มันคือหลายช่อแท้
อ่าหลาย
โอ
ตัวนี้แตกหลาย้
เป็นงาเนาะ
อ่า
ครับ
อันนี้อยู่แบบเป็นหลังมาจ้ะเข้าแบบ
แมนตัวตัว
อืมอืม
อ๋อ
นี้เป็นหลัง
มึงพี่น้อง
แต่อันนั้นคือบ้านเราอยู่
แมนอันในบ้านเขาอยู่คือเก่า
โอ้
อ่าตัวตัวนี้สองห้องนอน
สวยงามสวยงาม โอ้ ดอกไงดีเด้
ตัวไงตัวนี้สั่งมาจากเมืองนอก
อืม ว่า บานเพื่อมือพี่วีเลยผม
ไม่ต้องเอาของผีไม่เพียงเนี่ยน้ำน้ำในฝ่ายของเธอสวย อะไรจ๊ะ สองสองฝ่ายสองคนดูดี อันนี้มันมืดมืดมากเลย
มาเลยท่านมันสั่งมาจากเมืองนอก
ลุงไป
แม่ไปยืนอยู่ในมันสิงาม
มันมันแฉะ
แช่บ่
ลุงไป
พอดีนิดหน่อยมันถึงลงน่ะ
ลุงไป
ครับลูก
ลุงไปมาถ่ายรูปบ่
อืม
ครับผมถ่ายรูป
นิดหน่อยมันถึงลงน่ะ
เฮ็ดจั่งซี้พ้ออยู่บ้านนา ครับ
อืมอย่าสร้าง
<laughs>
แล้วแต่ถึงมานอนที่กับมานอน
ครับ
อ๋อคือไม่สั่งมาเลย
เชื่อหมดเลย
เออ
คือไม่สั่งมาเรียกทันตะวันไปตรงไหน
งาม